สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อเช้าวันนี้นะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ อยู่ที่บ้านบางผีนะครับ ก็เป็นผัดขิงนะครับ ใส่หมูนะครับ สีสันน่าทานนะครับ แล้วก็แกงส้มผักบุ้งนะครับ แล้วก็จะมีไข่พะโล้นะครับ ก็มีไข่ 3-4 ฟองนะครับ แล้วก็เต้าหู้ทอดนะครับ แล้วก็สามชั้นนะครับ แล้วก็น้ำพริกปลาทูนะครับ ก็จะมีผักต้มนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ ก็เป็นมื้อเช้าง่ายๆนะครับ ทานที่บ้านนะครับ ก็ตักผัดขิงนะครับ ใส่จานนะครับ 2-3 ช้อนนะครับ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ตักแกงส้มนะครับ เป็นแกงส้มผักบุ้งนะครับ 2 ช้อนนะครับ แล้วเราก็ตักพะโล้นะครับ โดยตักเต้าหู้ทอดมาก่อนนะครับ แล้วก็ไข่หนึ่งฟองนะครับ แล้วก็น้ำราดนิดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำพริกนะครับ แล้วก็ผักนะครับ ก็จะมีบรอกโคลีนะครับ แล้วก็ถั่วฝักยาวนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณครับ